สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ครับผม พรุ่งนี้ไต้หวัน หยุดสี่วันครับผม ศุกร์เออวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารครับผม เป็นวันไหว้พระจันทร์ ไหว้พระจันทร์วันที่วันอังคารครับผม แต่ก็หยุดสี่วันรวดเลย นี้โรงงานเขาก็จะแจกของครับผม เป็นประเพณีของไต้หวันครับผม จะแจกส้มโอครับผมส้มโอ มีส้มโอ แล้วก็มีขนมครับผม กล่องใหญ่ๆเนี่ยไปถึงบ้านแกดูครับ ว่ามีอะไรแล้วก็ส้มโอของไต้หวันลูกเล็กๆครับผมแต่มันก็อร่อยนะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะสู้เมืองไทยได้หรือเปล่า โอเคนะครับผมถึงบ้านจะดูลองชิมดูครับว่าจะอร่อยไหมครับผมโอเคนะครับ เจอกันที่บ้านครับผม ครับผมนี่ถึงบ้านแล้วครับนี่ มาดูนี่น้องเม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 มาต้อนรับป๊าป๊า อ๋ออยู่บ้านเราถึงแล้วผมนี่ มาแกะกล่องครับผม ข้างในเป็นขนมอะไรเนาะนี่ขนมไหว้พระจันทร์โอ้ยเยอะหลายอย่างเลยครับผม นี่ เป็นชั้นเป็นชั้นเลย สองชั้นครับผมว้าวสวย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  โอ้แต่งสวยมากครับผมนี่ นี่ขนม ไม่เคยเห็นไม่เคยกินครับผม ของไต้หวันโอ้แต่งสวยมากครับนี่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น เดี๋ยวลองกินดูว่าอะไรเป็นอะไรไม่รู้จักนะครับว่าเป็นอะไรบ้าง <laughs> อธิบายไม่ถูก อ๋อไม่มียี่ห้อ อ๋อมีหลายอย่างครับผม ทำจากทำจากสับปะรดก็มีไส้สับปะรด มีไส้ไข่ อ๋อขนมไหว้พระจันทร์ครับผมโอ้ของแท้เลยอย่างเงี้ยนี่ โอ้ห่อสวยครับผมเนี่ยหน้าตาสวยมากเลย อืมหนึ่งนะหนึ่งอย่างอย่าง สองอย่างอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อืม สามอย่างอันนี้อันนี้ก็อร่อยอันนี้ไส้ไข่อันนี้มีไส้ไข่เนี่ยข้างในมีไข่ครับผม ข้างในมีคล้ายๆกับไข่เค็มครับผม โอ้ตัวเขาตกแต่งสวยมากครับผม เนาะ สุดยอดเลย ฝั่งนี้ก็ เนี่ย สวยเลยสามสี่อย่าง ครับผมปีนี้ก็ โรงงาน ก็แจกครับทุกปีเป็นประเพณีของไต้หวันครับผมทุกโรงงานจะแจกให้พนักงานครับผม ถ้ามีขนมก็เป็นพวกซองแดงอังเปาฮะให้พนักงาน เมื่อกี้น้องแทนน้องแทนทีมงานเราก็ได้ซองแดงเห็นโพสต์ในไลน์กลุ่มว่าได้ซองแดงว่ากันนะ โอเคนะครับผมโอ้โหไทยออนทัวร์ มานำเสนอ นี่เป็นประเพณีไต้หวันครับผม ประเพณีวันไหว้พระจันทร์นะฮะเขาจะแจกขนมแล้วก็ ผลไม้ตามฤดูกาลครับผมพอดีช่วงนี้เป็น ส้มโอผมเขาแจกส้มโอ เขาช่วยเหลือเกษตรกรด้วยครับคือได้ประโยชน์สองอย่างครับผมช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ พนักงานก็ได้กินนะครับให้กินทั่วประเทศเลย แต่ความจริงปีนี้ เออไหว้ไหว้พระจันทร์เขาจะย่างเนื้อแต่ปีนี้รัฐบาลไม่ย่างครับผม <laughs> บอกถ้าใครย่างเกินห้าคน ปรับเงินด้วยปรับปรับหมื่นห้านู่น ผมใครย่างตามสวนสาธารณะก็ไม่ให้ย่างครับปรับหมื่นห้าคือคือไม่ให้อยาก คือโควิดยังไม่หายครับผมคือคือจะให้มัน หายมันเป็นแบบหายดีๆเลยถึงจะให้ ได้ทำกัน อยู่รวมกันได้ครับตัวนี้ยังไม่ยังไม่หายหาย คือยังมีอยู่ครับมันปรับปลายมันยังไม่หายหายจริงๆ กลัวมันบาปนี่เองครับผมรัฐบาลไม่เคยเคยก็ไม่อยากให้อยู่รวมกันเยอะออกกฎหมายใหม่ โอเคนะครับผมคลิปไทยออนทัวร์วันนี้ก็มาแนะนำเสนอขนมไหว้พระจันทร์ครับผมชุด ของไอ้ไต้หวันครับผมแบบแบบสวยๆอย่างนี้เลย อืมสวยสวย เหมือนกับชุดขนมไอ้ชุดแต่งงานของคล้ายๆกันเลย โอเคนะครับนี่ แม่เมย์อยากกินไหม อยากกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาทำให้กินชิ้นหนึ่งเอาไหม เย้ กระดิกแต่หาง โอเคนะครับผมบ๊ายบายไทยออนทัวร์ แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม